พี่ขออนุญาตถาม ที่มันผ่านมาในมาดราม่าที่มันผ่านมา
ทำเรื่อง
ดราม่าที่ผ่านมายังมีดราม่าอีกเหรอ
ใน Facebook อะค่ะที่
ใน Facebook อ่ะ
อ๋อที่ผมเคย
โพสต์ไปอะค่ะ
ที่เคยอ๋อครับครับ
ที่เคยโพสต์ไปอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
กับอดีตนั่นแหละตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเอาเท่าที่ทอมตอบได้อ่ะ
คือจริงๆแล้วผมว่าผมอธิบายไปหมดแล้วตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของผมเองไม่ว่าจะเป็นบน Twitter หรือว่าจะเป็นบน Facebook Fanpage ของผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใครที่ติดตามแล้วอ่านตามไทม์ไลน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าการที่ถ้าจะให้พูดตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วผมเองทำใจได้แล้วแล้วผมเองพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านไปแล้วพี่ๆทั้งสองคน มีเขาเรียกว่าอะไรมีผลงานออกมาเรื่อยๆแล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่อยๆอย่างของผมผมเองก็กำลังพยายามทำงานของผมเองอยู่ซึ่งทุกคนมันกำลังเข้าที่อยู่บน
อืม
track ของตัวเองที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่จะมาต้องมานั่งแบบว่าพูดถึงว่าเรื่อง detail ยิบย่อยเป็นยังไงอ่ะผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมแล้วตัวผมเองหรือตัวพี่เขาเองอ่ะผมว่ามันหมดความรู้สึกที่จะมาแบบว่าแบบเฮ้ยเคืองกันไหมหรืออะไรยังไงตอนมันหมายพอเหมือนผมเชื่อว่าคนเราพอถอยออกมามันเริ่มจะเห็นปัญหาเริ่มเข้าใจ คนคนนั้นมากขึ้นมากกว่ากับการที่บางทีเราอาจจะอยู่ใกล้ๆกันทำงานด้วยกันใกล้ๆตลอดเวลา
อืม อืม
มีอะไรที่มันไม่เป็นไปตามในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในเรื่องของการทำงานในเรื่องต่างบางทีนะตอนนั้นเราอาจจะแยกแยะกันไม่ได้
อืมอืม
แต่พอเป็นแบบนี้มันไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวโชว์ที่ Season of Love Song อย่างเงี้ยก็คือผมก็เองก็มีเล่น
อ่า
อืม
พี่เองก็มีเล่น
อืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเพลงอะไรก็ไม่มีปัญหาเราคุยกันแล้วว่าโอเคเดี๋ยวใครจะใช้เพลงไหน
อ่า
song list เป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเลย
อ่า
แปล
ทอมรู้สึกว่าเราอธิบายช้าไปไหมครับ
ว่าตอนนั้นอารมณ์
อะไรนะครับ
ออกมาอธิบายช้าไปเพราะบางคนพออ่านตรงนั้นจะเข้าใจเลยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
อธิบายช้าไป
ผมคิดว่าผมอยากลองปล่อยให้มันเป็นไป
อืม
มากกว่า
ให้เวลา
ผมไม่คิดว่าเรื่องของผมมันจะต้องถูกออกมาพูด เวลาที่ผมเสียใจแล้วผมต้องออกมารีบออกมาระบายว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรยังไงยังไงอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าสถานการณ์มันจะยิ่งไปกันใหญ่
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วมันอาจถ้าไม่ได้มีคนสนใจไม่ได้มีคนถามถึงก็อาจจะเงียบไปเฉยๆก็ได้ ถูกไหมฮะแต่การที่แบบว่าที่เราต้องการให้ คนข้างนอกรู้เยอะอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างมีวิจารณญาณต่างกันบางคนอาจจะเป็นเพราะว่ากูว่าเป็นอย่างนี้
อืม
กูว่าเป็นแบบนี้แน่เลยอะ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสนุกของคนอื่นนะ
อืม
ไม่ใช่มันเป็นสนุกคิดอะคิดไปเรื่อย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าอ่า
เลยแต่จริงๆแล้วเอ๊ะมันเป็นยังไงวะหรืออะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
เราจะ ออกมาพูดได้มากน้อยแค่ไหนหรืออะไรอย่างไรแต่ผมก็คิดว่าณวันนั้นอะผมเองอะพูดโดยไม่ได้ใช้อารมณ์แล้ว
อืม
อืมอืม
มันผ่านมานานแล้วถ้าผมพูดตอนนั้นมันคือเป็นอารมณ์เราอารมณ์ออกมาพูดถูกไหม
อ๋อ
แต่คือการที่เรามาพูดข้างหลังคือเราคิดอืม
เราใจเย็นแล้ว เราใจเย็นแล้วไม่มีอะไรแล้วที่บอกคือจะได้เคลียร์จบเรารู้สึกแค่นี้เอง
อืม แต่มันเหมือนแบบว่าคน
แล้วอย่างตอนนั้นแต่ตอนนั้นคนก็วิจารณ์เราค่อนข้างเยอะ
ใช่คือคนเหมือนแบบว่า
เรารู้สึกยังไงว่าเราก็อยากจะอธิบายแต่
เราถูกโจมตีในตอนนั้นเยอะมากเหมือนกัน
ก่อนที่จะออกมาพูดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ก่อนในช่วงนั้นที่แบบว่าคนก็วิจารณ์ในแง่ลบไปเรื่อยๆของในตัวทอมเอง
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่กับตรงนั้นยังไงบ้าง
เข้าใจว่าเป็นธรรมชาติ
อืมอืม
ถ้าใจพูดผมว่าผมก็แย่นะ
อืมอืมอืม
ผมก็รู้สึกแย่
อืม
ที่บางคนอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวหรือบางคนอาจจะได้ยินมาว่าอย่างไรหรืออะไรแบบนี้ผมก็ยอมรับว่าผมแย่
ตัดสิน อืมอืม
แต่ว่าคือผมได้ภรรยาที่เข้าใจหรือว่าผมมีเพื่อนที่เข้าใจผม คือถ้าผมเป็นคนแคร์คนทั้งโลกนะจะบอกมันหลายคนนะบอกว่าไม่ต้องไปแคร์คนทั้งโลกหรอก
อืม
มันทำไม่ได้แค่ผมเห็นคอมเมนต์อันหนึ่งที่มันไม่ดีแล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงผมก็แย่แล้วนะ
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันก็โชคดีตรงที่คนที่อยู่รอบข้างเราเขาให้กำลังใจเรา
อืมอืม
ตอนนั้นเราทนได้ยังไงกับสิ่งที่คนวิจารณ์เรา
ยัดเยียดมาโดยที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดแต่ณช่วงเวลานั้นเรายังไม่พร้อม
กับความที่เขาไม่เข้าใจไม่รู้ความจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาวิจารณ์เราหนักมากในตอนนั้นอะ
เสียใจมากครับ
อืมอืม
ผมก็ยอมรับว่าผมเป็นภาวะ
อืม
นั้น
แล้วถ้า
แต่ว่าผ่านมาได้คือคนข้างๆเข้าใจจริงๆคนข้างๆเข้าใจจริงๆ
อืม
ฟังผม ในเรื่องเดิมๆเสียใจเรื่องเดิมๆร้องไห้เรื่องเดิมๆมันวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ไม่สบายใจ
อืม อืม
เวลาขึ้นไปบนเวทีอ่ะมันมีความไม่สบายใจว่าคนที่เขากำลังดูเราอยู่เขาคิด ยังไง
อ๋อ
มันใช้เวลามากมันใช้เวลามากครับ
มันจะเป็นภาวะ
ขอโทษนะคะทอมตอนนั้นเราเสียใจแค่ไหนกับการที่แบบ วันหนึ่งเรามีคนรักมากแล้วอยู่ๆพอเรื่องมันเกิดขึ้นคือแบบหลายคน
เขาตัดสินโดยที่ยังไม่ได้ฟังจากที่เราอธิบาย
มันคงไม่เสียใจอะไรไปมากกว่าการที่วันที่ผมเสียคุณพ่อมากกว่า
อืม
แต่ว่าอันนั้นมันเสียใจไหมมันเป็นความที่ มันไม่เรียกว่าเสียใจผมไม่รู้จะอธิบายความนั้นว่ายังไงดีมันกลายเป็นไม่มั่นใจอะไรไปเลยมันกลายเป็นไม่มั่นใจอะไรไปเลยครับ
อืม
มันมีคำหนึ่งที่ตอนนั้นที่มีคนโพสต์ถึงเราคือผิดหวังในตัวเรา
ใช่ผมเห็น ผมเห็นทุกอันเลย <laughs> ผมเห็นทุกอันเลย
แล้วเราทำยังไงกับตรงนั้น
ก็ ร้องไห้มั้งผมว่าร้องไห้คงจะดีขึ้นครับ
ตอนนั้นภรรยาอยู่ข้างๆเขาปลอบยังไง
ก็ฟังผมร้องไห้ทุกวัน
จริงเหรอ
ใช่ ผมถึงขอบคุณเขามากเพราะว่าเขายอมอยู่กับผมที่ร้องไห้ทุกวันได้ร้องไห้เรื่องเดิมได้
อืมแล้ววันนี้เราได้อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจเรามันเหมือนปลดล็อกมะ
อ่ะ
ก็ปลดล็อกแล้วนะครับนั่นแหละผมว่าที่ผมเป็นเพราะว่าผมไม่ได้พูดมั้ง
อืม
สุดท้ายแล้วใครจะเข้าใจไม่เข้าใจไงก็แล้วแต่แต่ผมได้พูดแล้วที่ผ่านมาผมพยายามจะให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยตัวเองอ่ะแต่บางทีผมก็
อืม แต่ไม่มีใครแต่ทุกคนไม่พยายาม มันก็รักสิทธิ์ของเขา
ก็ ใช่ใช่มันแล้วแต่สิทธิ์ของเขาอะ
อืมอืม
ตอนนี้คือกลับมาทำงาน
กลับมาเป็นทอมเหมือนเดิมแล้ว
กลับมาเป็น
ใช่ผมว่าผมดีขึ้นแล้วนะผมว่าผมดีขึ้นแล้วนะแต่มันก็มีแวบๆบ้างแหละเพราะว่ามัน ครับ
ตอนนี้ถ้าสภาพจิตใจเราคือกลับมากี่เปอร์เซ็นต์นะคะกลับมาเป็นทอมที่แบบ
ก็ผมตั้งเป้าตัวเองนะว่า อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรผมพยายามจะมีความสุขกับมัน
อืม
ผมพยายามผมหลังจากนี้คืออะไรก็ได้ที่ทำให้ผมมีความสุข มันไม่ได้ตั้งเป้าว่าผมจะทำอะไรแล้วให้มีความสุขแต่อะไรก็ได้ผมจะพยายามมีความสุขกับมันมากกว่า
ตอนนี้ก็กลับมาทำเพลงแล้วเนาะ
จะได้ใช่ครับไม่งั้นผมก็จะวน อยู่เหมือนเดิม
อ้าวแล้วตอนนี้คือเราทำเพลงยังไงอ่ะคือทำเองเหรอ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ไม่ตอนนี้ก็มีพี่ๆครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตู่พี่ว่านพี่ลิปตาอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราก็อยู่กันด้วยกันเป็นแบบเป็นเหมือนครอบครัวเป็น community เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราคุยเรื่องงานกันคุยเรื่องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีโชว์ที่แบบไปแจมกันบ้างแล้วโชว์แบบว่าเป็นโชว์นอนบ้านเพื่อน3คน
เหมือนแก๊งยูทูบเบอร์เลยนะ
ใช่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 
ที่พูดมามันแก๊งยูทูบหมดเลยนะ
มีพี่ตู่ไปแปะพี่ว่านพี่ว่านมาแปะทอมทอมไปอะไรอย่างเงี้ยไปแจมกับคนอื่นมาคือมีพี่โอ๊ตเดี๋ยวหน่อยมีพี่โอ๊ตมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้แต่ละคนเนอะ
อุ้ย
แต่ละคนคือ
ใช่
เราสงสารเราจะสงสัยใครก่อนดีเนี่ย
นะก็
ใช่ครับ
สู้เขาไหวไหมคะ
ครับใช่
เราทันเขาเหรอ เราทันเขาไหมทอม
นั่นดิครับพี่
ถ้ามองในแง่ภาพรวมแล้ว
สงสัยใครก่อน
น่าจะ
ไม่รู้จะสงสารทอมก่อนหรือสงสารพี่ตู่ก่อน
ใช่ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แต่จะมีเพลงใหม่ให้แฟน
มีครับมีครับก็เดี๋ยวเดือนธันวาคมนี้ผมตั้งใจจะปล่อยอีกเพลงหนึ่งซึ่งเพลงนี้ทำงานกับพี่แทนลิปตาครับใช่ก็ได้พี่แทนมาช่วยแล้วก็ได้พี่ไก่สุธีมาคุมอัดให้นู่นนี่นั่นเหมือนเดิม
อืม อืม ทำเองทั้งหมด
ใช่ครับทำเองทำเองทำเองครับผมก็สนุกดีก็มันทำอะไรให้ผมได้มีอะไรทำแล้วผม จะสบายใจ ลืมที่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่